คือถามว่าในชีวิตจริงอ่ะเราอ่ะรักกันอยู่แล้วนะคือเราเป็นเพื่อนกันอะไรกันมาเรารักกันอยู่แล้ว
น่าตกใจนึกว่าในชีวิตจริงเราเป็นแฟนกันอยู่แล้ว
ไม่ไม่ <laughs> เราเป็นเพื่อนกันถามว่ารักกันไหมมันรักกันอยู่แล้วมันอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แต่ว่าพอในเรื่องอ่ะมันอาจจะต้องเป็นความรักที่แบบเพิ่มเข้าไปอีกที่แบบมากกว่าหรือว่ามันต้องเพิ่มเติมอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเหมือนกันเพราะว่ามูดมันจะออกมาประมาณไหน
ใช่ใช่
ปล่อยจอยปล่อยจอย
เอาเรื่องเอาเรื่องไอ้นี้ก่อนนะ
มีไหน
เรื่องงานก่อนนะ
อ่ะจริงๆรู้รู้ว่าต้องมาทำงานร่วมกันมันต้องปรับจูนแค่ไหนเพราะมันต้องมาคู่กันมองกลางลูก
ไม่ต้องปรับอะไรเลย
คิดว่าไม่ต้องจูนอะไรเลยเพราะอยู่ร่วมกันมานานแล้ว
<laughs> ไม่ต้องจูน ใช่หนูแทบไม่ต้องจูนไม่ต้องปรับอะไรเลยสักอย่างเดียว
เอออันนี้
แค่ตื่นตื่นมาให้มันตรงอะเวลานัดโอเคละ
อ่า อ่าอันนี้เราจะเรียกให้อุ้มมีนาหรือมีนาอุ้ม
จริงๆแฮชแท็กมันเป็นมีนเบบ
<laughs> มีนเวฟแต่ภาพรวมก็ต้องถามผู้กำกับกับผู้จัด
แต่ว่าเรื่องแต่ไม่รู้เรื่องนี้เขาจับเราสลับหรือเปล่า
ใช่
อ่าไม่งั้นพี่ถามใน character ของแต่ละคนมันมันยังไงบ้างถามอุ้มก่อน
คือหนูอ่ะเป็นเป็นตัวเองคือทั้งหนูแล้วก็มีนา <laughs> คือทั้งหนูและมีนาคือเป็นตัวเองเลยหนูก็เป็นแบบเป็นสาวแซ่บเป็นดีไซเนอร์เป็นสาวแซ่บเป็นคนที่แต่งตัวเก่งจัดจ้านอืม
ไม่รู้เอง เป็นอุ้มทวีพรอ่าเป็นอุ้มทวีพรเลย
ใช่แต่คงอาจจะไม่ได้แซ่บเท่าชีวิตจริง
อ๋ออ่ะกดดันเราแล้วมีนา
ของเปรี้ยวอาจจะเป็นเอ่อคนแบบร่าเริงสดใสเป็นคนแบบชอบหลุดความลับอะไรตลอดเวลาแต่ถ้าการแต่งตัวค่อนข้างที่จะคล้ายหนูเลยแต่ว่า character หนูว่าไม่ใช่
อ่า
ก็ต้องรอติดตาม
ซึ่งมันก็ไม่ไกลจากตัวเองทั้งคู่เลย
อืม
ใช่ค่ะ
อืมด้วยความที่มันเล่นด้วยกันอ่ะมันจะมันต้องมีในบทแล้วมันต้องปรับจูนนอกจากแบบว่าเป็นตัวเองแล้วยังไงบ้างมองหน้าแล้วมันเขินกันไหมหรือว่ายังไงจะหลุดขำไหม
จริงๆหนูว่ามันก็ต้องปรับมันต้องทำอะไรเยอะนะสำหรับหนูอะเพราะว่า คือถามว่าเราสนิทกันไหมมันสนิทกันจริงแต่พอเป็น character แล้วอ่ะมันไม่มีทางที่มันจะเหมือนเราสองคนร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วซึ่งอันนี้ก็ต้องรออ่านบทแล้วก็ทำการบ้านอืม
เออใช่
อืม
สำหรับหนูหนูว่ามันต้องเป็นการฝึกเลยแหละเพราะว่ามันก็ค่อนข้างหนูอะใหม่มากกับการมาเป็นนักแสดงแล้วอีกอย่างหนึ่งแบบถ้าเกิดแบบมันมี moment ที่โอเคถ้าวันหนึ่งผู้กำกับเขาก็บอกว่าเออเราเป็นแฟนกันนะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันมันจะแบบเฮ้ยเรามองเขาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเฮ้ยมันจะต้องมีอะไรที่มันมากกว่าเดิมมันก็คือต้องฝึกฝนแต่หนูคิดว่าเขาก็จะช่วยหนูได้แน่นอน
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยถ้าในเรื่องมันต้องมันคู่กันใช่ไหมมันก็ต้องเป็นแฟนกันอยู่แล้วอะ
อืม
เราเตรียมใจหรือว่าต้องมองเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างให้มองว่าเราเขาเป็นแฟนเรา
เออทำไมอะ
คือถามว่าในชีวิตจริงอ่ะเราอ่ะรักกันอยู่แล้วนะคือเราเป็นเพื่อนกันอะไรกันมาเรารักกันอยู่แล้ว
น่าตกใจนึกว่าในชีวิตจริงเราเป็นแฟนกันอยู่แล้ว
ไม่ไม่ <laughs> เราเป็นเพื่อนกันถามว่ารักกันไหมมันรักกันอยู่แล้วมันอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แต่ว่าพอในเรื่องอ่ะมันอาจจะต้องเป็นความรักที่แบบเพิ่มเข้าไปอีกที่แบบมากกว่าหรือว่ามันต้องเพิ่มเติมอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเหมือนกันเพราะว่ามูดมันจะออกมาประมาณไหนใช่
ใช่ใช่
อืมเพราะในซีรีส์ทั่วไปมันก็จะมีฉาก
ค่ะ
love scene
อืม
เออ เอ็น ซี อะไรเงี้ยเรามีความเตรียมพร้อมเตรียมใจเตรียมตัวเตรียมกายยังไงบ้าง
จะเขินไหม
ก็คงเขิน
คิดว่าถ้าถ้าคิดตอนเนี้ยคิดว่าไม่แต่พอถ้ามันจริงๆอ่ะ
อ่า อ่า
อาจจะเขินก็ได้ไงเพราะเราก็ไม่รู้มันยังไม่ได้ทำอ่ะ
เออ
อืม
เออ
อืม
เอาอุ้มอุ้มมันรู้สึกยังไง
หนู
ถ้าจะต้องมีการแบบว่า love scene กันอ่ะจุ๊บกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คงเขินแหละค่ะอืม
อืมแต่เมื่อกี้ที่พี่อาร์เขาบอกว่าคือมันมันจะมากกว่าแค่จุ๊บอย่างเดียวนะเพราะว่าของเรามันจะแซ่บมากเลยนะเราสองคนอะ
ปกติเขาชอบแอบจุ๊บหนูอยู่แล้ว
อืม
อ๋อโอ้โห
พูดเรื่องจริง
จุ๊บแรงจัง
พูดเรื่องจริง
แทบหลังแอนเออ
แต่มันไม่เหมือนกันไง
เออไม่เหมือนกันไง
อันเนี้ยมันจะเป็นการจุ๊บที่มีตากล้องยืนอยู่ <laughs> แล้วคนก็ล้อม
เออใช่ไหมล่ะ
อ๋อแต่อันนี้
เราก็ไม่เคยซะด้วย
เออเออ
เออไม่เคยคือไม่เคย
ไม่เคยแบบมีกล้องมาแบบ
ไม่เคยมีกล้องอยู่
อ๋อ
จุ๊บสิจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวนี้รักรักมากกว่านั้น
ไม่งั้นไม่งั้นพี่ถามอุ้มแล้วกันพี่ถามอุ้มอะตอนจุ๊บอ่ะมันเป็น
แสดงว่าเรา
character หรือมันเป็นอุ้มถ้าต้องจุ๊บกันจริงๆอ่ะ
ฮะ
ตอนที่ไม่มีกล้องล่ะ
character เราเป็นนักแสดงสาว
อ๋อไม่เปลี่ยนเหรอนักแสดงสาวท่านหนึ่งเหรอ
เอาแล้ว แล้วตอนที่เราไม่มีกล้องล่ะ
ฮะ
ที่เราเคยจูบปาก
เฮ้ยอันนี้สัมภาษณ์อะไรเนี่ย
สัมภาษณ์ในซีรีส์เพราะมันต้องมีฉากนี้ต้องแบบ
อ่ะ อ๋อซีรีส์
เออ
แต่เมื่อกี้นอกซีรีส์นิดนึง
เออ เออ
แอบแอบวน
จริงๆมันต้องละลายพฤติกรรมกันมากหน่อยถ้ามันถึงต้องถึงฉากเนี้ย
อืม อ่าฮะค่ะ
เพราะด้วยความสนิทกันมากอืม
อืม
ใช่คือหนูสนิทกันมาก
เตรียมใจมา
ค่ะ ก็ทำได้หนูว่าหนูทำได้แน่นอน
อื
อืมฉันเชื่อว่าเธอทำได้
ม
อุ้ยทำไม
นี่ยืนละมุนอยู่คนเดียวเลยนะ
อะไร
ฉันเชื่อเธอทำได้
เออ
มีนาล่ะมีนาก็ทำได้
ทำได้ทำได้แต่ไม่รู้ว่าตอนทำอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะเพราะมันก็คงเป็นครั้งแรกที่หนูจะเล่น
ทำ
love scene ตั้งแต่หนูเคยเล่นละครเล่นซีรีส์มาหนูไม่เคยโดนเล่นฉาก
เออ
love scene เลยคือมากสุดคือแค่จุ๊บอย่างนี้แล้วออก
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า kiss me kiss อย่างเดียว
อ่าแต่ถ้าอันเนี้ยมันจะต้องลึกซึ้งกว่านั้นคงเป็นครั้งแรกในชีวิต
อืม
ในการถ่ายละครถ่ายซีรีส์แล้วมี love scene
เออ อ่าแต่ด้วยแต่ด้วยความเป็นอุ้มมันก็ทำให้รู้สึกว่าเราสบายใจ
เออก็สบายใจเดี๋ยวแปรงฟันให้
บอกว่า
อุ้ย
แค่นั้นเดี๋ยวแปรงฟันอะไรพร้อม
ไม่แล้วปกติเราเขาจุ๊บเราอะเราเขินไหมถ้าไม่มีกล้องอะเขาจุ๊บเราเราเขินไหม
ไม่เขิน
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 ไม่เขินมันทำบ่อย
ประจำ
โอ้ย
แต่แต่ภาพล่าสุดมีนาดูแลอุ้มดีมากเลยที่ไปรับที่สนามบิน
แต่โดนทุบ
ใช่
ไปรับที่สนามบินอ๋อใช่ต้องไปรับสิโหควีนอุ้มกลับมาทั้งทีนี่
ล่าสุด เออ
top top สิบ
เราเหมือนคนเราเหมือนคนปลอมตัวไปเลยเหรอวันนั้นนะ
พี่หนูไม่ได้อาบน้ำ
เออ
ใช่นางไม่ได้อาบ
เราเราพูด
เอาง่ายๆเลยนะ
น้ำ
เราพูดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ได้อาบน้ำแล้วก็ไปเลย
หนูไม่ได้อาบน้ำแล้วหนูไม่แต่งหน้าคือต้องไปถึงบ่ายสามใช่ไหมหนูตื่นขึ้นมาบ่ายสองกว่าแล้วหนูแบบทำไงหยิบหมวกใส่แว่นตาปุ๊บใส่แว่นออกเลย
ปลอมตัว
เหมือนจะไป
แปรงฟันนิดนึง
คล้ายๆคล้ายๆเหมือนปลอมตัว
โจรกรรม
ใช
แต่จริงๆคือไม่ได้อาบน้ำ
่ คือมันไม่ใช่งานของเราอยู่แล้วไงพี่เราไปในฐานะแบบว่าไปรับเหมือนเราเป็นแฟนคลับอย่างเงี้ยแล้วคือเราไม่ต้องแต่งตัวก็ได้อืม
เออไปรับ อืม อุ้มแล้วในวันนั้นที่มันเกิดเหตุการณ์มงกุฎมันคืออะไร
มันเหมือนแบบคนมันเยอะมากค่ะ แล้วทีนี้มันเป็นการเบียดกันไปเบียดกันมา แล้วด้วยความที่หนูใส่ส้นสูงด้วย
อืม
แล้วกางเกงก็ยาว แล้วคือคนมันแบบชุลมุนอ่ะเบียดไปเบียดมามันก็เลยล้มลงไป
อืม ตกใจไหมที่มงหล่น
ตกใจมาก คือหนูไม่ได้ตกใจที่มงหล่น หนูตกใจตรงที่หนูจะขึ้นมาได้ไหม
อืม
มันมันกลัวนะคะ จังหวะที่เราล้มลงไปเรารู้สึกว่าเราเป็นมดอะเรา
อืม
อยู่แบบยักษ์เต็มเลยอะเออ
คนเต็มอืม
แล้วมันหายใจไม่ออก
อืม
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 แต่พอขึ้นมาแล้วเออโอเครอดตายละ
อืมอืมตอนนั้นที่มงมันหล่นเรารู้สึกยังไงใจวูบหรือว่ายังไงเพราะ
อืม
หนูวูบตั้งแต่ หนูเหมือนจะเป็น panic เลยค่ะ จังหวะที่เราเดินไปเราคือคนเริ่มแบบ
คนมันเยอะ
ดึงเริ่มจับตัวเยอะๆเข้าอย่างเงี้ยแล้วพอตอนที่ล้มเลยก็คือแบบหายใจไม่ออก
อืม
อื
อืม
ม
เพราะหลายคนบอกว่ามงมันต้องเป็นของคู่กับนางงามแต่พออยู่ดีมงมันหลุด
มงตก
มันหลุดใช่ไหม
แล้วมันหักอืม
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สุดท้ายมันก็ยังเป็นมงของหนู
เออเลย
นะคะ
อืมแล้วตอนนี้คือได้มีการไปซ่อมแซมหรือว่ายังไงบ้าง
เออ
ไม่หักค่ะ ไม่หักไม่เป็นไรเลย จังหวะนั้น
อืม
แค่หลุด
แข็งแรง
เออ
เออแต่เราไม่หวั่นใช่ไหมว่าเป็นอาถรรพ์หรือว่ายังไง
ไม่ มันไม่มีอะไรหรอก
ยังไงมันก็เป็นของเราเนอะ
ใช่ มันเป็นของหนู ต่อให้หนูล้มแล้วมันหักมันก็เป็นของหนูอยู่ดี
อืมเพราะยังไงมันก็ต้องกลับมาบนหัวหนู
ใช่
อืมเลิศ
อุ้มด้วย part การประกวดเราจบแล้วทีนี้ก็คือเป็นพิมจิไปประกวดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
ล่าสุดคือเราออกมาทวิตเตอร์ในรอบชุดว่ายน้ำของพิมจิ
อ่า <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
อืมมันก็เป็นดราม่าเบาๆว่าเหมือนเราเรียกทัวร์
หรอเป็นอาม่าเหรอ
เป็นดราม่า
เรียกทัวร์
เหมือนคะแนน
ด้วยเหรอ
เหมือนเราเรียกทัวร์พี่ณวัฒน์
อ่ะ
อะไรนะ
ใช่เหมือนคะแนนอ่ะเราบอกว่าพี่ณวัฒน์ให้ที่หนึ่งกับพิมจี
เหมือนคะแนน เราพิมจิคือที่หนึ่งของเวทีมิสแกรนด์ในการเดินชุดว่ายน้ำแต่ทำไมที่นู่นแบบเออ
อ่ะก็เรื่องจริง ก็คือเรื่องจริงสำหรับหนู หนูก็ว่าพี่พิมพ์เดินดี
อืม อืม
หนูรู้สึกว่าหนูไม่ติดเอ๊ะอะไรเลยตอนนั้นหนูแค่แบบเอออยากจะ
เออ
support พี่เขาด้วยซ้ำว่าเฮ้ยพี่เขาทำเขาเตรียมตัวดี
อืม อืม
แล้ววันนั้นเขาก็ทำออกมาดี
อืม
แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าเออทำไมมันไม่ค่อย make sense วะ ถ้าเกิดตอบในมุมของหนูนะเพราะว่าในจังหวะ
เอออืมอืม performance เออ
top ห้าหรือว่า top สิบของเวที Miss Grand Thailand นะคะ
อืม
หนูว่ามันเป็นเวมันเป็นอะไรที่คุณภาพมากๆ แล้ว top ห้าที่ส่งออกไปแต่ละเวที
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็ตามอะหนูว่าอันเนี้ยคือหัวกะทิแล้วอะ
อืม
มันก็เลยทำให้หนูแบบโอ๊ยมันเอ๊ะในใจอะหนูก็เลยทวิตเลย
อืม
ก็คนคิดจะว่าน่าจะได้คะแนนมากกว่าสามมากกว่าสี่อะไรอย่างงี้
อืม มากกว่าสามอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
ใช่ไหม
ไหม
ใช่ พี่ก็คิดเหมือนกับหนูนั่นแหละหนูว่า
อืม
แต่เขาบอกว่าอุ้มจะเอาแต่เขาบอกว่าอุ้มจะเอาพี่ณวัฒน์มาเป็นศูนย์กลางของทุกคนไม่ได้
แล้ว ยังไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันเป็นความคิดของหนู
อืม
อืมก็ไม่
เราคิดว่าจริงๆแล้วบริบทมิ
มีดราม่าด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่รู้เลย
จริงๆเราคิดว่าบริบทมิสโกฟกับมิสแกรนด์การเดินชุดว่ายน้ำมันอาจจะต่างกันไหมคนก็เลยแบบเอออาจจะยกแบบสามสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันไม่เท่ากัน
อืม อืม ก็ก็อย่างที่หนูบอกไปอะค่ะ มันก็เป็นความคิดส่วนตัวของหนู
อืมอืม
ถ้ามันไม่ตรงกับความคิดของคนอื่น หรือไม่ตรงกับความคิดของหลาย
อืม
ๆ คนก็ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นของตัวเองเสมอ
อืม อืม อืม
อืม
แต่ณตอนนี้เราคือเราก็ออกมา support พิมจิ
ใช่ เอาจริงหนูก็พร้อม support ทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ ไม่ใช่แค่พี่พิมพ์จีเดี๋ยวเทียไปประกวด หนูก็ต้องเชียร์เทียต่อ
อืม อืม
ย้อนกลับไปที่ดราม่าก่อนหน้าที่เราไประหว่างประกวดสำหรับตัวอุ้มนะที่ประกวดอยู่อินเตอร์แล้วมีนาได้มีการถ่ายรายการเนาะกับทางไผ่หลิวตอนนั้นเป็นดราม่ามากกับเรื่องนางลูกอัน
นั่น ค่ะอืม
อืม
นี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้มีการถึงเล่าถึงคอนเทนต์เกี่ยวกับนางลูกขึ้นมาในรายการนั้นวันนั้นนะคะ
ก็คือวันนั้นน่ะในรายการเราก็คือนั่งคุยกันกับไผ่หลิวอยู่ แล้วก็จะมีหนึ่งคำถามที่
อืม
หลังกล้องส่งมาว่าเออเล่าเรื่องนี้หน่อย
อ่า
เราก็เลยเล่าแต่ประเด็นที่หนูเล่าอ่ะคือจริงๆอ่ะหนูเป็นคนไม่สนใจเรื่องไสยศาสตร์อะไรเลยหนูไม่เชื่อด้วยซ้ำแต่ประเด็นที่หนูพูดคือเขาเป็นคนที่แบบ
อืม อืม
อาจจะเข้าหาคนอื่นทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยหรือว่าเกรงหรือว่าทำให้ทุกคนรู้สึกแบบนั้นกันหมด
อืม
แต่หนูก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
อืม
อืม ก็ไม่ได้ไปพาดพิงถึงใคร เราแค่เล่าเป็นสถานการณ์
อืม
อืม
แต่หลายคนมันเหมือนไปกลายเป็นไปจับโยงกับนางงามคนหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเราก็มีการพูดถึงว่าเขาเองเขาก็ไม่ได้เข้ารอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้าง
คนไม่เข้ารอบเยอะมากค่ะ
อืม
คือถ้าใครอยากเดือดร้อนก็ไม่แต่หนูไม่ได้เอ่ย มันไม่ใช่เรื่องของหนูแล้ว ถ้าใครอยากเอ่ยก็เป็นเรื่องของเขา
เออ
อืม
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 อ่ะไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปเรา confirm ว่าที่ผ่านมาการประกวดมันมีตำนานนี้เกิดขึ้น
หนูไม่รู้ว่าตำนานเนี้ยมันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ รูปเพื่ออะไรไม่รู้ แต่รูปอะรูปแน่ๆแล้วไม่ชอบให้คนมาลูบมาโดนตัวเรา
มาโดนตัวอ่ะ
อ่า
รู้สึกว่าเราไม่ได้สนิทกัน อันเนี้ยคือประเด็น อืม
อืม
ใช่
อืม
แล้ว
แต่จริงๆด้วยความ
แล้วแล้วพอมันเกิดตำนานนี้ขึ้นมาด้วยความที่เมื่อกี้เราบอกว่าเราไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์แต่เรา
เออ
อืม
คิดว่ามันเป็นไสยศาสตร์นะ
มันเกิดอะไรขึ้น
คือเอางี้คนในกองอ่ะเขาเรียกกันแบบนี้
อ่ะ
อืม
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 เป็นข่าวลือในกอง
แต่เราอ่ะไม่รู้หรอกว่ารูปแล้วเกิดอะไรจริงไหม แต่มารูปอย่างเงี้ยรูปจริงแน่ๆ
อ๋อ
แต่ไม่ชอบให้
คือปฏิบัติกับเรา
เออ คือไม่ชอบให้มาโดน
อ่า
ไม่ได้สนิทมาลูบคลำหัว
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
อืม
คือมันมันมันมากจริงถามทุก
อ่าอ่า
คนอื่นก็ได้
แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์สมมติว่าในกองเริ่มพูดว่ามันมีตำนานนางรูปขึ้นมาอย่างเงี้ยเราได้สังเกต ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นไปตามบริบทนั้นไหม
หมายถึงว่ามันมันเกิดอะไรขึ้น
พอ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 ตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์นี้พอคนเริ่มพูดว่ามันเกิดตำนานนางรูปเนี้ยเราเริ่มสังเกตว่ามันเป็นจริงตามที่คนพูดมาพูดมาอย่างนี้ไหม
หนูไม่ คือมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้อะพี่เราพูดไปมันก็แบบ
อืมอืมอืม
จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ไม่พูดดีกว่า
อืมอืม
แต่เราแค่พูดถึงเรื่องของการกระทำที่แบบเขาทำแบบนี้เราอึดอัดเรารู้สึกเราไม่ปลอดภัยเราแบบทำไมถึงแบบมันไม่ชอบ
ที่เราโดนมากับตัว
คือแค่นี้
อ่า
แต่ feedback หลายคนเขามองว่าเราใช้คำพูดเหมือนบางทีแบบมันดูรุนแรงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยกับ
อืม
คือ
กับตัวของมีนาที่วันนั้นที่ในรายการอ่ะ
คือสำหรับหนูนะหนูมองว่าคนเขา เขาตีความหมายกันไปเองด้วยอะค่ะหนึ่งอย่างหนูเข้าไปฟังแล้วหนูรู้สึกว่า มีนาไม่ได้พูดถึงหรือไปโจมตีใครเลยคือเขากำลังจะสื่อว่าการกระทำแบบเนี้ยมันมันควรทำหรือเปล่ามันควรทำไหม
อืม
อืม
ในในขณะที่ บางคนคนบางคนอ่ะไม่ชอบแบบหนูที่หนูบอกว่าที่หนูล้มที่สนามบินที่หนูรู้สึกว่าหนูจะเป็น
อืม อืม
panic เพราะว่ามีคนหลายคนคือเข้ามาใกล้ตัวมาลูบมาแบบมาจับมามาเข้าถึงตัวเรามากๆเกินโดยที่เราไม่ได้สนิท ใจ มันก็เลยทำให้มันเกิดความรู้สึกแบบ ไม่ไม่สบายใจแล้วนี่ก็คือเป็นสิ่งที่มีนากำลังแบบจะสื่อออกไปว่าเออ
อืม
มันการที่เราจะเข้าหาใครสักคนหนึ่งแบบเข้าไปคลุกคลีหรืออยู่ใกล้ๆเนี่ยเราจะควรที่จะอยู่ในคอม เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นคนที่สนิทใจกันมากมากพอหนูว่า
อืม อืม
เพื่อนกำลังจะสื่อแบบนี้แต่ว่าคนหลายๆคนมันตีออกไปอ่ะ
มันเหมือนโดนคุกคามอ่ะพี่
เออเออเข้าใจเข้าใจที่เราจะสื่อเราสื่ออย่างนั้น
คือเราอย่าไปถ้าเกิดว่าเราจะมองว่าทุกเพศเท่าเทียมกันจริงๆนะ
อืมอืม
มันต้องมองให้เท่าเทียมกันจริงๆว่าแบบนี้ก็คือไม่ได้ละ
อืม
อ่า
อืม
ซึ่งทุกคนก็ไม่คนนึงอาจจะชอบอีกคนนึงอาจจะไม่ชอบแค่มันเป็น
ใช่
เออ
สิทธิของเขา
เออ
ใช่
เราไม่ได้มองในมุมที่เป็นไสยศาสตร์เลยเลยเราแค่ไม่ชอบให้ใครมา
อืม ใช
โดนตั่ว
ใช่
แสดงว่าเราก็เคารพในสิ่งที่ทุกคนจะคิดต่างกับเราได้ก็ไม่เป็นไรเป็นสิทธิ์ของเขาแต่
ใช่
ใช่
สิ่งที่มีนาพูดไปคือมันสิ่งที่เราคิดแล้วเราอยากพูด
ใช่
กับเพื่อนนางงามคนนั้นที่ได้ออกมามีการโพสต์เราได้มีการแบบทักหลังไมค์คุยกันหรือว่าเคลียร์ใจอะไรกันไหม
ไม่คุยค่ะ ไม่รู้จะคุยทำไม คือหนูไม่ได้เอ่ยถึงใคร แต่ถ้ามีใครอยากออกมาเดือดร้อนนั่นมันเป็นเรื่องของเขาแล้ว เพราะหนูไม่ได้เอ่ยถึงใครเลย หนูไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปคุยหรือไปอะไรกับใคร เพราะหนูไม่ได้ทำความผิดอะไรให้ใคร